เพราะจากนี้ไปหนูจะเป็นคนใจเย็น สาธุอนุโมทนานะ พูดคำหยาบนะสาธุสาธุนะจะละพูดคำหยาบจะไม่พูดอีกแล้วนะ ก็ดีเลยดีเลยอนุโมทนานี่เป็นบุญนะ เข้าหลักของ พระพุทธศาสนาที่ท่านสั่งสอนไว้เลยนะหัวใจของพระพุทธศาสนาเนี่ยนะ มีอยู่3อย่าง1คือละความชั่ว2คือทำความดี3ทำจิตใจให้ผ่องใสนะเพราะฉะนั้นเริ่มต้นถ้าเรามองเห็นสิ่งใดที่ไม่ดีในตัวเราเนี่ย ถือว่าเรามองเห็นเรารู้แล้ว นะเราสามารถเราเป็นผู้ที่ จะพัฒนาตนเองไปได้มองเห็นความบกพร่องมองเห็นโทษมองเห็นสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์แก่เราเห็นไหมอย่างเช่นเราบอกว่าเราพูดคำหยาบ นะ ต่อไปเราจะเลิกพูดแล้วนี่แสดงว่าเราจิตใจของเราพัฒนาขึ้นแล้วนะ เราเข้าหลักของการละความชั่วแล้วสิ่งเราคิดว่าอันนั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นความชั่ว เราจะละไปอันนี้เข้าหลักของพระพุทธศาสนาเลยนะต่อไปเราก็ บำเพ็ญแต่ความดีที่เป็นกุศล ก็คือด้วยการไหว้พระสวดมนต์รักษาศีลเจริญภาวนา ทำบุญตักบาตรนะเชื่อฟังมีความเคารพต่อบิดามารดาต่อผู้ใหญ่ต่อ ครูบาอาจารย์อันนี้เห็นไหม นะเมื่อเราทำอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาก็จะมีแต่ความเจริญไปในภายหน้าไม่มีความเสื่อมนะไม่มีความเสื่อม